ครับ ในคลิป ที่ ผ่านมานะครับผมก็ได้พูดถึงว่า สาเหตุที่เกิดการเปล่งแสง แบบไม่ต่อเนื่องของอิเล็กตรอนก็คือการที่ น่าจะเกิดจาก อิเล็กตรอนตัวนี้ในขณะที่มันเปล่งแสงนะครับ มันมีแรง ไฟฟ้าคูลอมนะครับตามกฎคูลอมมากระทำนะครับ ในขณะที่มันเปล่งแสง จะมีแรงไฟฟ้าคูลอมนะครับ ของนิวเคลียส ที่อยู่ใกล้มันมากที่สุด นะครับ มากระทำนะครับ ทีนี้นะครับ การที่เราพูดถึงแค่การที่ผมพูดถึงแค่ การมีแรงมากระทำเนี่ยมันก็ยังไม่สื่อถึง ตำแหน่งที่เวลาต่างๆใช่ไหมครับเพราะว่า ในทฤษฎีของนิวตันเนี่ยนะครับหรือว่าใน ทฤษฎีของนิวตันที่นิวตันบอกว่าถ้าหาก ใครก็ตามจะเอาทฤษฎีของเขาปฏิบัตินะครับก็จะต้องเอาสมการการเคลื่อนที่ของเขานะครับ ไปใช้ด้วยนะครับเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะ มันไม่สามารถที่จะอ้างว่า นิวตันอธิบายแบบนี้ โดยที่คุณไม่เอาสมการซิกมา F เท่ากับ ma ไปใช้งานอันนี้จะไม่สามารถที่จะ อ้างได้นะครับ คุณจะอ้างได้ก็ต่อเมื่อ คุณสามารถที่จะพิสูจด้วยซิกมา F เท่ากับ ma ในคำอธิบายของคุณซะก่อนคุณถึงจะอ้างได้นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องมาดูว่าไอ้ซิกมา F เท่ากับ ma เนี่ยมันต้องการอะไรบ้างที่ ผู้ที่นำสมการหรือว่าผู้ ที่อ้างทฤษฎีนิวตัน เมื่อตะกี้ จะต้องรู้ซะก่อนครับ พูดง่ายๆคือในท้ายที่สุดแล้วนะครับ ผู้ที่ใช้ทฤษฎีของนิวตันเนี่ยจะต้องรู้ ตำแหน่งที่เวลาต่างๆของอิเล็กตรอนนะครับ ว่ามันมีหน้าตาเป็นยังไงครับ มีหน้าตาเป็นยังไง โดย x ที่เวลาต่างๆก็จะต้องมาจาก การ ทราบแรงพวกนี้นะครับก็คือแรงตัวนี้จะอยู่ในนี้ แล้ว A ก็คือการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนครับ การเคลื่อนที่อิเล็กตรอนก็จะเกี่ยวข้องกับตำแหน่งที่เวลาต่างๆแล้วก็ โมเมนตัมที่เวลาต่างๆใช่ไหมครับ มีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ โดยหน้าตาของมันเนี่ยฟังก์ชันของมันเนี่ยจะต้องประกอบด้วยแรงตัวนี้อยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับ นอกจากมีแรงก็ต้องมีมวลใช่ไหมครับมีมวลของอิเล็กตรอน อยู่ในนั้นอยู่แล้ว ทีนี้เราก็จะมาดูว่า ถ้าผมตั้งสมมติฐานว่ามีแรงอย่างนี้แล้ว มีแรงอะไรบ้างนะครับมีแรง ที่ตั้งสมมติฐานไว้ก่อนหน้านี้ก็คือมีแรง คูลอมมีแรงไฟฟ้าคูลอมกับแรง สนามแม่เหล็ก ใช่ไหมครับ สนามแม่เหล็กจากนิวเคลียสนะครับที่กระทำ ทีนี้นะครับเมื่อนะครับผม นำเอาแรงพวกนี้นะครับไปใส่ลงไปในซิกมา F แล้วผมก็ หาโซสมการหา xt นะครับ กับ pt มันมีหน้าตาที่เป็นแบบว่าอันนี้ผมยังไม่โซ นะครับถ้าผมโซแล้วนะครับผม คาดการไว้ว่ามันจะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือตำแหน่งที่เวลาต่างๆของอิเล็กตรอนเนี่ยจะเป็นแบบว่า อันนี้ที่เวลาเริ่มต้นครับอิเล็กตรอนที่เวลาเริ่มต้น t เท่ากับ0 s กับ t เท่ากับ 1s นะครับ มันก็จะทำให้เกิด การเปลี่ยนแปลง นะครับ จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งที่เวลาต่างๆแล้วก็ การเปลี่ยนแปลง โมเมนตัมที่เวลาต่างๆครับ โดยลักษณะของการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งแล้วก็โมเมนตัมเนี่ยมัน จะมีพฤติกรรมที่มีความเป็นควอนตัมนะครับ โดยพฤติกรรม หรือว่าสมบัติความเป็นควอนตัมเมื่อถูก แสดงให้อยู่บนตัวแปรของ การกระจัด เดลต้า x เนี่ยก็คือการกระจัดก็คือผลต่างของเวกเตอร์2เวกเตอร์ตำแหน่ง2อันใช่ไหมครับ นี่ก็คือ x ที่เวลา0กับ x ที่เวลา1ครับ ทีนี้ ถ้าเรา สามารถที่จะ ถ้าผมสามารถที่จะโซสมการนี้ ได้แล้วนะครับ มันจะมีหน้าตาสมบัติของสมการนี้นะครับจะมีหน้าตาเป็นแบบว่า มันจะแสดงสมบัติ ของความเป็นควอนตัมเมื่อมองจาก ตัวแปรการกระจัดได้ว่านะครับ ทำไมอิเล็กตรอนจึงเปล่งแสงออกมาแบบความถี่ไม่ต่อเนื่องนะครับก็เนื่องจากการเคลื่อนที่ของมันครับ ก็คือการกระจัดของมันนี่จะเป็นแบบว่ามันจะคล้ายๆกับเป็นการกระเจิงของคอมตันนะครับ ก็คือ ผลของการกระเจิงของคอมตันเนี่ยนะครับถ้าเราดู การกระเจิงของคอมตันนะครับ การกระเจิงของคอมตันเนี่ยจะเป็นแบบว่า มีแสงเข้าที่มีความถี่สูงแล้วก็มีแสงออกนะครับ ที่ความถี่ต่ำนะครับ สีเหลืองจะแทนด้วยความถี่ที่ ต่ำกว่าสี ส้มนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า อิเล็กตรอนนะครับมันจะกระเจิงออกมาทางด้านนี้นะครับ หลังจากที่มันโดนชนแล้ว มันจะกระเจิงออกมานะครับ อิเล็กตรอนตัวนี้ นะครับ เมื่อมันกระเจิงออกมามันจะมีขนาดของการกระจัดใช่ไหมครับ ที่ผมได้พูดถึงเมื่อกี้นะครับก็คือ การกระจัดอันนี้ กับมีการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมอันนี้ ก็คือ2อันนี้นะครับ2อันนี้ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าผมรู้แล้วจากการสูสมการครับ ก็คือตัวนี้นะครับ หรือว่าตัวนี้ ก็คืออันนี้ อันเดียวกันนะครับ อันนี้ กับอันนี้คืออันเดียวกันครับที่พูดถึง เราจะสังเกตเห็นว่า มันจะเกิดความเป็นควอนตัมนะครับเนื่องจาก ควอนตัมที่ไอน์สไตน์นิยามนะครับมันจะมีรายละเอียดที่ชัดเจนกว่าที่พลังนิยามครับ ควอนตัมที่พลังนิยามก็คือ เป็นควอนตัมที่บอกว่าอิเล็กตรอนเปล่งแสงออกมาด้วยความถี่ไม่ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ควอนตัมที่ไอน์สไตน์นิยามก็คือ อิเล็กตรอนจะดูดกลืนแสง ด้วย ช่วงเวลาที่จำกัดนะครับก็คือคล้ายๆกับว่าอิเล็กตรอนตัวนี้เนี่ย จะดูดกลืนแสงตัวนี้ด้วย ขนาดที่ มีขนาดจำกัดนะครับมันจะไม่สามารถที่จะดูดกลืนแสงได้แบบ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ดังนั้นความเป็นควอนตัมในแบบของไอน์สไตน์ก็คืออิเล็กตรอน จะดูดกลืนแสง ได้ในขนาดจำกัดนะครับ ส่วน ควอนตัม ในมุมมองของพลังก็คืออะไรครับ ควอนตัมในมุมมองของพลังก็คือ อิเล็กตรอนนะครับจะเปล่งแสงนะครับ อิเล็กตรอนจะเปล่งแสงออกมาด้วยความถี่ที่จำกัดนะครับอันนี้คือพลังมองนะครับ เดี๋ยวเขียนตัวหนังสืออันนี้คือต้องอธิบายด้วยทฤษฎีของพลัง ตอนที่กระเจิงออกมา ต้องอธิบายด้วยพลัง อันนี้ต้องอธิบายด้วยไอน์สไตน์ อย่างไรก็ตามนะครับสังเกตเห็นว่า ทั้งสองคนนี้เนี่ยจะ นิยามควอนตัมในแบบเดียวกันก็คือ คล้ายๆว่าอิเล็กตรอน2ตัวนี้เนี่ยจะมี อำนาจในการเปล่งแสงจำกัดนะครับก็คือเปล่งแสงแบบความถี่ไม่ต่อเนื่องนะครับ คือเปล่งแล้วก็หยุดหยุดเปล่งแล้วก็ไปเปล่งอันอื่นนะครับ คล้ายๆกับว่าทำไมนะครับ อิเล็กตรอนตัวนี้เนี่ย ใน2สถานการณ์นี้มันจึงสอดคล้องกันนะครับถ้าเรามาอธิบายด้วยตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งแล้วก็ซิกมา F เราจะเห็นว่า ลักษณะของการกระจัด ของอิเล็กตรอนเนี่ยมันจะมีผลต่อการเปล่งแสงแล้วก็ดูดกลืนแสงนะครับ ก็คือ พูดง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะ พูดให้เห็นภาพง่ายกว่านี้ก็คือ ในกรณีของ แรงไฟฟ้าคูลอมใช่ไหมครับถ้ามีแรงไฟฟ้าคูลอม อย่างที่กี้ นะครับ เป็นแรงไฟฟ้าสถิตนะครับแล้วมีอิเล็กตรอนกำลังดูดกลืน พลังงานจากมันเนี่ย คือ ในการดูดกลืนนะครับ เดี๋ยววาดใหม่นะครับ มันไม่ซื่อชัดเจนเท่าไหร่ สมมติมีแรงไฟฟ้าสถิตนะครับเป็นแรงไฟฟ้าคูลอมนะครับ อย่างตะกี้แล้วอิเล็กตรอนกำลังดูดกลืนพลังงานจากมันครับ พูดง่ายๆก็คืออิเล็กตรอนจะต้องเคลื่อนที่จากตรงนี้ มาสู่ตรงนี้นะครับ เพื่อทำให้เกิดการกระจัด ในขนาด เดลต้า x ตัวนี้นะครับ โดยเดลต้า x ตัวนี้จะสอดคล้องกับซิกมา f นะครับ dot กับ dx เราได้งาน ตัวนี้นะครับ เดลต้า x ตัวนี้ก็คือเป็นน้อยๆของอันนี้นะครับ ทีนี้ ในกรณีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า dx ตัวนี้นะครับสามารถที่จะคืออิเล็กตรอนตัวนี้สามารถที่จะดูดกลืนพลังงาน จากสนาม แรงไฟฟ้าสถิตอันนี้ได้แบบลักษณะเดียวกันไปเรื่อยๆเพราะว่าอิเล็กตรอนสามารถที่จะเลื่อนที่ขนานกับสนาม แรงตัวนี้ไปได้ไกลถ้าในกรณีแบบนี้ก็คือเป็นการดูดกลืนแบบต่อเนื่องนะครับ อิเล็กตรอนจะดูดกลืนพลังงานศักย์ไฟฟ้าแบบต่อเนื่องนะครับซึ่งจะไม่เหมือนกับในกรณีของ การดูดกลืน พลังงานไฟฟ้าจาก แสงนะครับซึ่งไม่สามารถที่จะดูดกลืนได้แบบต่อเนื่องเพราะว่าอิเล็กตรอนในตัวนี้มันจะกระเจิงมาทางด้านข้างซึ่งไม่ขนานกับ สนามไฟฟ้าอันเดิมอีกแล้วนะครับไม่ว่าสนามไฟฟ้าของแสง สองแสงที่เข้าไปชนเนี่ยมันจะชี้ไปทางไหนก็ตามแต่อิเล็กตรอนมันถูกบังคับ ด้วยแรงอันอื่นด้วยนะครับไม่ใช่มีแค่แรงไฟฟ้าอย่างเดียวดังนั้นทำให้อิเล็กตรอนตัวนี้จะต้อง กระเจิงออกไปทางด้านอื่นตามแรงอีกอันนึงซึ่งน่าจะเป็นแรงแม่เหล็ก ของแสงนั่นเองนะครับ ผิดจากกรณีในกรณีนี้ที่อิเล็กตรอนไม่ถูกบังคับโดยสนามแม่เหล็กทำให้อิเล็กตรอนสามารถขนานกับ สนามแรงไฟฟ้าสถิตไปได้เรื่อยๆทำให้การดูดกลืนมีความต่อเนื่องครับส่วน การดูดกลืน พลังงานศักย์ไฟฟ้าจากแสงจะไม่มีความต่อเนื่องเพราะโดน สนามแม่เหล็กของแสงบังคับให้อิเล็กตรอนต้องเคลื่อนที่แบบไม่ขนานกับสนามไฟฟ้า อีกต่อไปนะครับ นั่นทำให้มันดูดกลืนแสงได้มีขนาดจำกัด เช่นเดียวกันเมื่อดูดกลืนแสงมีขนาดจำกัด ในขณะที่มันดูดกลืนมันก็ต้องเปล่งแสงออกมานะครับ อย่างพร้อมกันนะครับอย่างพร้อมกันเพราะว่าสาเหตุเกินเดียวกันนั่นทำให้การเปล่งแสงเนี่ย มีขนาดจำกัดตามไปด้วยนะครับ นี่ก็เลยทำให้เกิดการเปล่งแสงแบบไม่ต่อเนื่องก็คือเปล่ง แสงได้ค่าหนึ่งแล้วพอมันกระเจิงออกมาตรงนี้มันก็เลิกเปล่งแสงนะครับ มันก็เลิกเปล่งแสงไปซะแล้วนะครับตัวนี้ก็จะ เป็น ความถี่ที่ เป็นศูนย์นะครับตัวนี้ นะครับ แสงนะตรงนี้ก็คือ พูดง่ายๆคือมันไม่เปล่งแสงนั่นเองครับ อันนี้คือ การอธิบายทฤษฎีควอนตัม เอ้ยไม่ใช่การอธิบายปรากฏการณ์ การ เปล่งแสงแล้วก็การดูดแสงแบบไม่ต่อเนื่องของทั้ง ของพลังค์และของไอน์สไตน์ในแบบร่วมกันโดยใช้ตัวแปรการกระจัดของนิวตันนะครับที่ผมได้พูด ถึง ในสมมติฐานของตัวเองไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ครับวันนี้ก็อยากจะมีสิ่งที่บันทึกเอาไว้เพียงแค่นี้ครับ